ขอบคุณครับท่านประธานครับเรียนท่านประธานและ เพื่อนสมาชิกที่เคารพทุกท่านนะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับที่ ทุกท่านได้ให้ข้อเสนอแนะ แล้วก็ข้อสังเกตที่เป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับ หลายๆส่วน ท่านประธานอภิบดีได้กล่าวถึงไว้แล้วนะครับ ผมก็จะมาเรียนย้ำในเรื่องของการที่ว่าหัวข้ออาจจะดูใหญ่ไปหน่อยนะครับก็คือเรื่องของ Urban Mining ที่คิดว่าน่าจะครอบคลุมหลายๆเรื่องนะครับ ผมเรียนว่าเราได้มีการพิจารณาแล้วนะครับแล้วก็ ให้น้ำหนักของ ตัว waste ตัวอื่นๆเนี่ยนะครับก็เห็นว่าสำหรับตัวนี้เนี่ยน่าจะมีน้ำหนักมากที่สุดแล้วก็มี แพร่หลายมากที่สุดแล้วก็มีมูลค่าสูงที่สุดนะครับเราถึงได้ให้ความสำคัญแล้วก็โฟกัสนะฮะในส่วนนี้นะครับ ก็เรียนว่าในส่วนของสินค้าอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย บางท่านอาจจะนึกถึงแค่เรื่องของโทรศัพท์มือถือนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมัน ครอบคลุมมากกว่านั้นอีกเยอะนะครับ การจัดสัมมนาคราวที่แล้วก็ได้มีการนำเอาสินค้าอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมา เปิดให้มีการนำมาบริจาค <laughs> นะครับก็ผมได้ยกเอาไอ้เตาไมโครเวฟไปตัวหนึ่งนะครับจริงๆแล้วเตาไมโครเวฟเนี่ยก็เป็นสินค้าเป็น waste อิเล็กทรอนิกส์เหมือนกันนะฮะ แล้วก็ในนั้นเนี่ยมีอุปกรณ์ที่สามารถที่จะนำไปใช้ต่อหรือนำมารีไซเคิลหรือมานำมา ทำเอานำมาใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้อีกมากมาย นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยเรารวมอยู่ใน electronic waste ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราไม่ได้ตัดในส่วนนั้นออกไปแล้วก็ไม่ได้ครอบคลุมเฉพาะเรื่องของโทรศัพท์มือถือ นะครับแต่ว่าอีก2ตัวอันนั้นเนี่ยเรายังไม่ได้ครอบคลุมนะครับก็คือ โซลาร์แผงนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยอาจจะยังมีไม่เยอะมากนะครับอีกตัวหนึ่งก็คือยานยนต์นะฮะซึ่งอันนั้นเนี่ยเราคงไม่ได้เข้าไปถึงเพราะว่า จริงๆมันก็มีการรีไซเคิลของมันตามวงรอบของมันอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นตัวที่เราเห็นว่าเข้าถึงประชาชนสัมผัสได้มากที่สุดก็คือตัว electronic waste เพราะว่าบ้านแต่ละท่านก็มีอุปกรณ์พวกนี้อยู่เยอะนะครับเราก็เลยครอบคลุมอยู่ในส่วนแค่นี้นะครับเราเรียนเพื่อความเข้าใจตรงกันนะครับ ในส่วนของ กฎหมายนะฮะที่เกี่ยวข้องก็เราจะอยู่ในข้อเสนอแนะที่เป็นข้อหนึ่งนะครับก็คือการเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการขยะอิเล็กทรอนิกส์นะครับ อันนี้ก็จริงๆแล้วมันมีประเด็นเรื่องกฎหมายอยู่หลายข้อด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกำหนดกฎหมายเฉพาะในการบริหารจัดการขยะอิเล็กทรอนิกส์นะครับที่ให้เกิดขึ้นให้ครบวงจรนะครับ เรื่องของการรวบรวมขนส่งคัดแยกต่างๆนะครับอันนี้ ก็ควรจะมีกฎหมายเฉพาะนะครับเรื่องของ 1.3 ก็คือการพัฒนาปรับปรุงหรือกฎแก้ไขกฎหมายต่างๆเพื่อส่งเสริมการนำขยะอิเล็กทรอนิกส์หมุนเวียนเนี่ยกลับมาใช้ประโยชน์ เป็นวัตถุดิบทดแทนให้กับภาคอุตสาหกรรมในประเทศอันนี้ก็เป็นอีกข้อหนึ่งนะครับที่ น่าจะมีกฎหมายออกมาได้นะครับแล้วก็อีกข้อหนึ่งคือการปรับปรุงกฎหมายให้สามารถตั้งศูนย์หรือโรงงานอุตสาหกรรมที่รวบรวมคัดแยกถอดแยก หรือบดย่อยอัดขยะรวมถึงขยะอิเล็กทรอนิกส์ในพื้นที่เขตเมืองได้ที่ผ่านมากฎหมายยังไม่อนุญาตนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้การที่จะขนย้าย วัตถุหรือว่าอุปกรณ์เหล่านี้เนี่ยนะครับไปส่งมอบหรือว่าไปทิ้ง ในพื้นที่ไกลๆเนี่ยอาจจะไม่ค่อยจะ ถูกต้องนักนะครับหรือว่าประหยัดนะครับจริงๆแล้ว การมีพื้นที่รวบรวมตรงนี้เนี่ย ถ้าไม่ได้เป็นปัญหากับสิ่งแวดล้อมนะครับโดยเฉพาะยิ่งถ้าเป็นที่ที่เอามา รวบรวมเอามาทิ้งไว้ชั่วคราว แล้วก็เพื่อที่จะขนย้ายไปยังโรงงานกำจัดในภายหลังในอีกไม่เวลาอีกไม่นานนักเนี่ยนะครับตรงนี้เนี่ยน่าจะสามารถดำเนินการได้แล้วก็ ถ้ามีการแก้ไขกฎหมายเพื่อให้เกิดส่วนนี้ขึ้นมาได้ก็น่าจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องกฎหมายเราได้มีความครอบคลุมในส่วนนี้อยู่บ้างแล้วนะครับ ในส่วนอื่นๆเช่นเรื่องของมาตรการ ทางภาษี ในเรื่องของแรงจูงใจเนี่ยเราก็มีครอบคลุมอยู่ในข้อ2นะครับในข้อเสนอแนะเชิงนโยบายนะครับ เรียนว่าในด้านของ ข้อเสนอแนะเราได้มีการ พินิจพิเคราะห์นะครับแล้วก็ มีข้อเสนอจากหลายๆฝ่ายนะครับหลายๆด้านด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นก็รายละเอียดในส่วนนั้นเนี่ยก็อาจจะ ได้นำเสนอได้น้อยไปนิดหนึ่งก็อยากจะขอโอกาสนี้นะครับท่านประธานครับขอให้ท่าน ดร.ธีรวุฒิได้เพิ่มเติมนะฮะในส่วนนี้ครับขอบคุณครับ